ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาเหรียญนาคปรกวัดจัดสร้างนะครับผมรุ่นมหารวยหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท วัดโพศรีศาสตร์แจเปะนะครับออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่บินเพื่อนมาพร้อมกล่องนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อฉนวนนะครับ เนื้อฉนวนเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อฉนวน นะครับ สวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะครับ นะครับเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อฉนวน ออกปัดทองนะครับผมอ๋อไม่ใช่ปัดทอง หน้ากากทองนะครับหน้ากากทองนะครับ พื้นผิวของเหรียญ นี่จะเป็น น่าจะเป็นอัลปาก้าครับน่าจะเป็นอัลปาก้า นะครับ มาดูเนื้อในกัน เหรียญนี้เหรียญสวยมากนะครับเพื่อนเพื่อนครับมีน้ำหนักนะครับผมเหรียญมีน้ำหนัก พอประมาณนะครับ มาดูเนื้อในกันเนื้อหามวลสาร นี่ครับนาคปลกแกะออกมาได้สวยงามมากนะครับเป็นนาคปลกเกล็ดเสียนนะครับพี่เพื่อนครับ นาคปลกเกล็ดเสียน นะครับ ห่วงเชื่อมนวะนะครับผม ห่วงเชื่อมนวะ ห่วงเชื่อมนวะจะเป็นของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของเก๊ของเก๊ส่วนมากจะเอากาวมาแปะ ของเก๊จะเอากาวมาแปะนะครับ นี่ครับ ถ้าของแท้จะเป็นแบบ เหมือนลายตะเข็บเหมือนกับ รอยเชื่อมไฟฟ้านะครับรอยเชื่อมไฟฟ้านะครับจะเป็นเกล็ดปลานะครับผม เกล็ดปลานะครับ นะครับห่วงห่วงเชื่อมนวะ หน้ากากทอง โอ้สวยนะครับเหรียญนี้ครับสวยงามมาก นะครับพุทธศิลป์สวยงามมากนะครับ เป็นพิมพ์ทรง พระพุทธรูปนั่งขัดสมาธินะครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็เป็นรูป เหมือนใบต้นโพนะครับเป็นรูปเหมือนต้นโพ แล้วก็จะมีโค้ดใบโพตอกด้านซ้ายมือเราเห็นไหมครับตอกเป็นรูปใบโพ นะครับด้านขวาก็จะเป็นเลข number หกหนึ่งนะครับ number หกสิบเอ็ดนะครับ วัดโพศรีศาสตร์แจเปะ อำเภอตำบลเชียงเครือนะครับ อำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเลขโค้ด สองหลักนะครับผมเลขสองหลัก ก็ถือว่าเป็นเลขที่หายากนะครับเลขสองหลักถือว่าหายาก นะครับเหรียญ นาคปลกห่วงเชื่อมนวะหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท นะครับ นะครับ ห่วงเชื่อมนวะที่เป็นแบบนี้ ของเก๊ยังไม่เห็นนะครับของเก๊ยังไม่เคยเจอนะครับผม ขอบตัดก็คมกริบเลยนะครับ ก็พระออกเมื่อปีหกเจ็ด นะครับสวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะครับพี่พี่เพื่อนพี่เพื่อนครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ทักได้นะครับผม ใดสนใจก็ทักมานะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเหรียญนี้มีน้ำหนักนะครับผมมีน้ำหนักพอประมาณ นะครับ ห่วงเชื่อมนวะนะครับผมปีหกเจ็ดมาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยกล่องสีขาวนะครับ แล้วก็เป็น ฟองน้ำสีเทา มาพร้อมกระดาษทิชชู่ห่อมาอย่างนี้เลยนะครับ ห่วงเชื่อมนวะวัดจัดสร้างนะครับพี่น้องครับวัดจัดสร้างไม่ใช่ ลูกศิษย์สร้างนะครับผม ครับเอาละครับ อี พี นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ